คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม
โยก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะหมูแล้ววันนี้นะมาเล่นเกมวัว วัวจ๋าหนีข้าทำไมนะที่ทุน 10K วันนี้ก็เราก็จะมาวัดกันไปเลยนะว่า ใครจะอยู่ใครจะไปกับที่ทุน 10K แล้ววันนี้นะจะเล่นเบ็ดสูงด้วย100สูงไหม100สูงไหมยังไม่สูงว่ะ สูงไหมยังไม่สูงปรับอีก400 500แม่ง 500ดีกว่า ไป เรามาเริ่มกันดีกว่ากด เรียบร้อยแห้ง จะโยนครับ แม่งไม่โยนหลอกกูซัด เกมนี้แม่งถ้าเล่นเบ็ดสูงก็เสี่ยงเหมือนกันคุณผู้ชมถ้ามันไม่ออกคูณ10ก็คือเราแห้งเลยถ้ามันออกมาก็คือดี โอ้แป๊บเดียวนะฮะไหลไปเร็วมากเหลือ 5,000 ละ โอ้ยซอง 1,000 เอื้อ เรียบร้อย ยังไม่ออกอีก วันนี้มาวัดกันไปเลย คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะ โอ้ย ว่าไม่มาว่ะ ปรับเทอร์โบแป๊บกดติ ประทัด คุ้มสุดๆเฮ้ย เชี่ย What the fuck ได้ไงเนี่ยโหถ้ามาเร็วอย่างนี้ก็แยกย้ายครับคุณผู้ชม ก็มานะมาแบบไม่ทันตั้งตัวก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้น้าด้วยใครอยากเห็นน้าเล่นเกมอะไรก็บอกกันได้นะคุณผู้ชม คลิปนี้ก็เท่าตัวเต็มๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม
โอ้เซโอ้วันนี้กูจะมาเลี้ยงกบอบอบเดอะบอยเซเฮดบุรีเกนดิสบูเชียอันเดบอยเซเฮดจักแบบโพจะเดบอลคิสฮูเบลสบูคิสาแค่เดบอลบเอาเซเฮ้โซคิดโบกีซายบฮอดีบูเซเฮ้โกแบบพันพุทธคุกเกเฮ้อยากกินละตะกะแตนทอดโย